กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธร
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ตรงหน้าวิทยาพัฒน์
ต้อนรับท่านรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในวันนี้ครับในนามของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เลือกจังหวัดกาฬสินธุ์ในการจัดกิจกรรมโครงการ ฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา ตามโครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลน และป้องกันไฟป่า กับผมขอนำเรียนให้ทราบเบื้องต้นว่า เจ็ดร้อยสี่สิบแปดจุดแปดหก ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ สี่จุด ปัจจุบันจังหวัดกาฬสินธุ์แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบแปด อำเภอ ทางวัฒนธรรม ทางธรรมชาติที่สำคัญหลายแห่ง อาทิเช่นเมืองโบราณพุทธสถานภูสิงห์ พิพิธภัณฑ์สิรินธรสะพานเทพสุดาเขื่อน
จิตอาสาพระราชทานแสดง
เข้ารับการฝึกอบรมขอขอบพระคุณท่านรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสาตามโครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลนและป้องกันไฟป่าณโรงแรมชาลองบูติกอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์หลายภาคส่วนหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูป่ารักษาต้นน้ำและ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ได้มอบหมายให้โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันหารือเพื่อกำหนดแนวทางในการฟื้นฟูพื้นที่ป่าไม้และร่วมกันแก้ไขปัญหาไฟป่าให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดตามโครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลน รวมทั้งสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆจากการฝึกสร้างเครือข่ายและขยายเครือข่ายชุมชนให้แข็งแรง ในท้องที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าหน้าที่จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน เจ้าหน้าที่จากจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปล และ หนึ่งร้อย ท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียน
จิตอาสาตามโครงการปลูกป่าเพื่อรักฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลน และป้องกันไฟป่า ในวันนี้นะครับ เรียบร้อยนะ อยู่ชีวิต และ ทรัพย์สินต่างๆของพี่น้องประชาชน ก่อให้เกิดอุทกภัยวาตภัย รวมทั้งภัยแล้ง เกิดขึ้นอย่างที่พวกเราได้สัมผัส ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือเมืองนอกนะตอนนี้สถานการณ์เรื่องนี้ ก็ส่งผลกระทบกับโลกใบนี้อย่างรุนแรงนะครับ สิ่งเหล่านี้เองทำให้ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ซึ่งเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชน จึงได้มอบหมายให้ทางศูนย์จิตอาสา พระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดทำโครงการ นี้ขึ้นมา ให้พวกเราซึ่งตัวแทนของของภาครัฐนะตามที่พวกเราได้ มีข้อตกลงกันระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่อยู่ในพื้นที่มีหน่วยงานปฏิบัติมีเจ้าที่ อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน สิ่งที่เราชนอย่างวงกว้างนะครับหลายเรื่องหลายราวก็อาจจะมีข่าวเท็จ หรือ สิ่งที่เราควรจะตระหนักก็คือ สร้างข้อมูลที่เป็น ก็คงจะฝากไปทาง ทางมหาดไทยนะทางท่านรองผู้ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาวะ ภูมิอากาศ และ ในพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติก็ ทราบเป็นจังหวัดที่โชคดีมาก เป็นจังหวัดที่มีโครงการพระราชดำริจากในหลวงรัชกาลที่เก้ามาที่นี่เยอะมากในการพัฒนาที่นี่เพราะว่า จากข้อมูลที่เราได้ ได้รับมาจากการสำรวจนะ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นพื้นที่ที่มี จี ดี พี ค่อนข้างต่ำอยู่หนึ่งในห้าของจังหวัดที่มี จี ดี พี ต่ำ คำว่าต่ำเนี่ยก็ตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับแต่ไม่ได้ยากจนนะผมดูแล้วหน้าตายังสดใส ประชาชน เพื่อที่จะให้เขาได้ผ่อนคลายความวิตกกังวล ในสิ่งที่เขามันต้องเกิดขึ้นจากหัวใจนะครับ ผมคิดว่าหัวใจทุกท่านที่มาวันนี้เนี่ย ช่วยในการเป็นสื่อกลางระหว่าง ภาครัฐและพี่น้องประชาชนได้เข้าใจข้อมูลต่างๆให้ตรงกัน ท้ายที่สุดนี้ผมก็ ขอให้การฝึกอบรมครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสาตามโครงการปลูกป่า เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำป่าชายเลนและป้องกันไฟป่าณบัดนี้ครับ
ครับขอ
ครับก็สืบเนื่องจาก การเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศที่เกิดขึ้นนะฮะก็ส่งผลกระทบ เรื่อง อุทกภัยวาตภัยรวมทั้งภัยแล้งไฟป่าที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ศูนย์จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พระราชทาน ได้ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะสร้างความตระหนักสร้างความเข้าใจให้กับผู้แทนของหน่วยงานภาครัฐ คือผู้แทนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้แทนของกระทรวงมหาดไทย และก็ผู้แทนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ปฏิบัติงานส่วนหน้าที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน ได้ตระหนักและก็สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจที่ถูกต้องเป็นฐานข้อมูลเดียวกันก็คือที่ผ่านมาเราเป็นห่วงอยู่หลายเรื่องก็คือหนึ่ง การต่อต้าน ไอ โอ เกี่ยวกับการ ข้อมูลที่ที่ไม่ถูกต้องของพี่น้องประชาชนก็อาจจะสั่งส่งผลกระทบ ในเรื่องความเข้าใจผิด มีการต่อต้านภาครัฐ แล้วก็ทำให้การปฏิบัติงานของเจ้าที่เหล่านั้นเป็นเป็นไปด้วยความยากแล้วก็ไม่เกิดประสิทธิภาพและที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อเป็นการผ่อนคลายความทุกข์ของพี่น้องประชาชน ในการวิตกกังวลในเรื่องที่เขาได้สัมผัสมาเกี่ยวกับข่าวและข้อมูลต่างๆในการฝึกอบรมครั้งนี้เราคาดหวังว่า เจ้าหน้าที่ที่มาอบรมนั้นซึ่งอยู่ในพื้นที่ จะได้สื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจโดยเฉพาะตอนนี้กระทรวงทรัพย์เองเนี่ยเราได้ตั้งศูนย์ ข้อมูลด้านการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ และความหลากหลายทางชีวภาพในสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพื่อที่จะเป็นฐานข้อมูลเดียวกัน ที่จะสื่อสารให้กับหน่วยงาน ภาครัฐเอกชนและพี่น้องประชาชนได้เข้าใจตรงกันในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งปรากฏการณ์ที่เราจะ จะ ต้องต่อสู้ในนั้นคือการ สภาวะเอลนิโญที่จะเกิดขึ้นจะทำให้เกิด ปริมาณน้ำเนี่ยน้อยลงสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดภาวะฝนแล้ง หรือ เกิดวาตภัยอย่างรุนแรงสิ่งนี้ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเราได้รับความเดือดร้อนก็จิตอาสาที่เราอบรมในครั้งนี้นะก็จะไปช่วยในการสื่อสารในในการประสานงานระหว่างภาครัฐกับภาคประชาชนในการให้ความช่วยเหลือและสร้างความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันครับ